พี่เบียร์อยู่เมืองไหนเนี่ย
นี่พี่ดัม AK นี่
เมืองเดิม
ฮะ
ดัม AK เก็บไปเลยครับดัมเล็ก
อะไรนะพี่เบียร์
อยู่เมืองเดิมจะไปเมืองไหนเพิ่งจะเข้ามาเล่น
ไม่ใช่เมืองไหนอ่ะผมไม่รู้
พี่
เมื่อวานไม่ได้เล่นเล่น
อยู่เฉยพี่อยู่เฉยพี่เพิ่งยิง
อ่าฮะ
พี่ standby ล่างมุมไว้นะ
เอาจะให้ผมเล็งปืนไว้ใช่ปะ
พี่คอยดูข้างล่างไว้เพื่อมีคนครับ
โอเค จะไปไหนจะไปหอเนี่ย
จะไปฟันพี่ก่อนค่อยเข้าครับ
โอเคโอเค เห็นละเห็นละ ให้ยิงเลยเปล่า
ไม่ต้องครับแล้วผมฝันก่อนเดี๋ยวเพื่อมันตัวอื้อมันได้ยินมันวิ่งมาอีกนี่มันหยุดแสดงว่ามันไม่ได้ยินแล้ว พี่ตัวนี้มันถึงไปวิ่งไปห้าเราแสดงว่ามันไม่ได้ยินเสียงปืน
ชัวร์
โอเคพี่ ล่างในตัวโหเยอะบ้าเลย พี่ขึ้นไปก่อน เราขึ้นนี้ตึก ตรงนี้ตึกโน้นพอ
กระสุนอะไรวะเนี่ย อ๋อ
มีพี่นี่เดี๋ยวแสดงไม่มีคน
ใช่ มีเจอกระสุน.22
เมื่อกี้พี่เก็บไอ้ดั้มปืนมาป่ะหรือไม่ได้เก็บครับ
ไม่ได้เก็บนะ ไม่เห็นนะ scope มันเป็น scope ปืนอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ มันติด SKS ได้ป่ะ
ปิด ได้ครับอันนี้ปิดได้เลย
เอาเหรอโอ้
นี่ไงโมซินเนี่ยพี่โมซินเนี่ย
อ้าว เหรอ ไหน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 
เนี่ยร่างกูนะ
โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยเว้ยกูจะเอา SKS หรือ Mosin เดี๋ยวเนี่ย
โมซินดีกว่า AK ทิ้งไป
เหรอ
ครับเอา scope ออกมาใส่โมซิน
อ๋อโอเคโอเค อ่างานเข้างานเข้า แหลมมาก อ๋อ
โอเคนะพี่
เห็นค่ะ กระสุนเริ่มมีคุณค่าแล้ว กันนะ โอ้มีปืนก็เท่านั้นไม่มีกระสุนอีกอ่ะ
กระสุนมีกระสุนซี่นั้นเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็นะ
ซี่เงินน่ะซี่ทองอะครับ
ไม่ ไม่เห็นจะใส่ได้เลยอ่ะ
ได้
เอากระสุนชำรุด เดี๋ยวกันนะ เราเชื่อเลย
เนี่ยเสื้อเกาะอันใหม่เลย1 2 3
โอเคใส่ได้ละ
ของพี่เสื้อเกาะเก่าไหมถ้าเสื้อกะเก่านี่อ๋ออันนี้อันใหม่
โอ้ โอ้โหเลวร้ายเลยล่ะ
นี่ข้างล่างผมนี่อันใหม่นี่เอาไปเลยอันใหม่เลย
โอเค
เก็บมาบ้างนะเก็บมาให้บ้างนะ
ทำพี่เบียร์เมื่อวานรู้ว่า
เอาตัวรอดอยู่เนี่ย
โหดเกินเมื่อวานพี่เบียร์หาผมโหดมากเลยอะ
โอเค เราเป็นสายสไนละ
ทำไมอ่ะ
ว้าวเมื่อวานเนี้ย ต้องไปฆ่าพี่เลยอะโอ้โห
ทำไมอ่ะ <laughs>
โมซินนะผมว่าแหละมันแม่นกว่าอาก้าที่ผมถือเนี่ยยิงไกลไม่ได้เรื่องเลย
SKS บางเกมมันก็ เจ๋งอยู่นะปืน SKS
เนี่ยพี่ลองยิงตัวนี้ดิอะเนี่ย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
พี่ว่าโดนไหมอะ
เดี๋ยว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 
ออกก่อนโดนผม
เอา
หลบก่อนพี่ล้วงอ่ะลองยิงดิ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
น่ะเห็นพี่เห็นไหม
เอ้ย
ตึกน่ะพี่เห็นไหมครับ
ตัวอะไรวะ
เห็นไหม ข้างหน้าพี่น่ะเห็นไหมครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ย
แม่นน่ะมันแม่นน่ะ
ดูดีมากอ่ะ เสียงก็ดูดีด้วย เอาแล้วแล้ววัซาบิไซเซฟมี sniper แล้ว
ไม่เห็นอีกตัวไหมนั่น
มี Mosin แล้ว
นั่นพี่น่ะ
ไหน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 
กลางลานน่ะนั่นยังไม่โดนหรอกนั่นไกลมาก
ซ้อมปืนหน่อยซ้อมปืนหน่อยวะอ๋อ มันคลิกซูมได้อีกป่ะ
ต้องเปลี่ยนเลนส์ต้องเปลี่ยนกล้องครับเป็นกล้องแล้วพี่จะซูมได้
อ๋อ
8x เลยไกลมากอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันกั้นหายใจได้ป่ะ
เดี๋ยวหลังห้าง ไม่ได้ครับ
มือไม่นิ่งเลยวะ
ไม่ได้นะพี่ปั้นใช่ไหม
นอนยิงดิ
ไม่โดน
อืม
ไปข้างล่างก็ได้พี่
โอ้ อย่างเบลอร์ภาพ
ไป ย้ายตึกเถอะ
เฮ้ยต้องเก็บน้ำหน่อยละเอออ๋อ น้ำไม่เท่าไหร่อาหารดีกว่า
โอเคไหมพี่ไป
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ลงไปยิงในตัวนั้นด้วยนะเพราะผมขี้เกียจไปฟัน
โอเค
เดี๋ยวผมก็
เดี๋ยวเอาปืนสั้นเดี๋ยว
ผมขอดื่มน้ำแป๊บครับ
โอเค นี่ก็0.22
มันต้องไปยิงนะพี่ปล่อยมาเถอะ เขาตึกดีกว่า มันไม่มายุ่งกับเรา
ปะ
ผมอยู่ขอบกำแพงสนามบินเน้อ เดี๋ยวผมไปเมืองอื่นแป๊บ
ผมที่เปิดกระป้องโคตรเยอะเลย
เหรอมีที่เปิดกระป๋องเหรอขอ
นี่
อือหือ
เสี่ยงหอใครวะ
อืมเก็บ
เสียงฮอมาอีกแล้ว
เก็บไปให้เลย
เดินพี่ตรงไหน
ขออันตรงไหนอ่ะ
นี่ อันนี้ผมไม่ขึ้นนะผมกลัวตก ขึ้นเอา
ได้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 
ขึ้นได้บอกว่าไม่อยากจะขึ้นเลย ขึ้นมาแล้วก็ร้อง
ค่อยๆเดิน
มีแม็กปืน แม็กปืนนี่ไง FN นี่ไงครับมีแม็กพร้อมเลยปืนลูกพร้อมเลยแม็กพร้อม ลูกพร้อม
ปืน ปืนอะไรเหรอ
เนี่ยครับบนล่างตัว ปืนพกครับแม็กปืนพก
แล้วมีปืนด้วยเหรอ
ไม่มีมีลูก
เจอเยอะมากขอบอก